สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 พี่น้องนะครับ หม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับ ดอลลาร์ฮู้นะครับผม ทีมงานฮู้ก็สิไปตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มักบ่มักก็จั่งตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ มื้อนี้ดอลลาร์ก็สิมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขแนวทางนะครับ มาบอกมาเล่า มาเว้าให้ฟังคือเก่านะครับผม สำหรับ FC ที่ชื่นชอบในตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้อง สามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ มีตัวเลขแนวทางหลายหม่อง หลายบ่อน หลายสำนักนะครับ เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกัน พิจารณาไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าปฏิเสธบ่ได้อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานนะครับ พี่น้อง ก็คือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ โชคลาภความเชื่อเนาะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เลยนะครับ ก็คือตัวเลขแนวทางนี่แหละพี่น้องนะครับ เอามาฝากเอามาต้อนกันนะครับผม FC หลายท่านก็ได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ กับคลิปที่ดอลลาร์ได้ลงไปช่วงบ่ายๆ นะครับ พี่น้อง ตัวเลขแนวทางวิ่งอย่างเดียวนะครับ ของพี่สาวเกาหลีนะครับผม แล้วก็ของสายด่วนวงในนะครับ สายด่วนวงในเพิ่นให้มานะครับ วิ่ง 1 บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องนะครับผม ส่วนของพี่สาวเกาหลีนะครับ วิ่ง 5 นะครับ บนล่างจับคู่ให้พร้อมนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับ มีอีกหนึ่งสำนักที่ FC ได้สอบถามกันเข้ามา ตั้งแต่งวดที่ผ่านมาพี่น้องนะครับ ตอนนั้นดอลลาร์ยังบ่ทันได้ได้ตัวเลขแนวทางนี้มานะครับ แต่งวดนี้ดอลลาร์ได้มาพี่น้อง ก็เลยเอามาลงให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยนะครับผม พี่สาวเกาหลีส่งมาให้อีกแล้วนะครับ ผอ. สั่งล็อกนะครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับพี่น้อง พี่สาวเกาหลีเพิ่นได้แชทมาถามดอลลาร์นะครับ เพราะว่ามี FC คอมเมนต์กันเข้ามา พี่สาวเกาหลีเพิ่นก็ได้เข้าไปเบิ่งคลิป แล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเนาะพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เลยแชทมาถามดอลลาร์นะครับ ว่าอยากได้เลข ผอ. สั่งล็อกเลยบ่นะครับผม ดอลลาร์ก็อยากได้อยู่แล้วนะครับพี่น้อง เอามาฝาก FC นะพี่น้องเนาะ เบิ่งเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นแชทให้เบิ่งนะครับ หน่อยๆ สั้นๆ นี่แหละพี่น้องนะครับผม ที่พี่สาวเกาหลีเพิ่นได้แชทมาหานะครับ ดอลลาร์ก็ตอบไปเลย อยากได้ครับผมนะครับ เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกัน พิจารณาไปนำกันนะครับ ส่วนตัวเลขแนวทางนะครับ ล็อกวงในนะครับ ล่างอย่างเดียว ยังทันได้มาเด้อพี่น้องนะครับ รอติดตามรับชมกันนะครับ พี่สาวเกาหลีบอกว่าถ้ามามื้อใด ได้มื้อใดก็สิฟ้าวส่งมาให้ดอลลาร์ เดี๋ยวดอลลาร์สิฟ้าวลงให้เบิ่งพี่น้องนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็แล้วกันนะครับ สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับ เพราะว่าล็อกวงในนี่ที่น่าสนใจนะก็คือเพิ่นให้มาคู่เดียวเท่านั้น คู่เดียวชุดเดียว งวดที่ผ่านมานะครับ ให้ 60 นะครับ แต่เพิ่นบอกให้กลับหัวนำเด้อนะครับ เป็น 90 นะครับ อาจจะมี FC หลายท่านเนาะพี่น้องที่โชคดี อาจจะมีหลาย FC หลายท่านนะครับ ที่ดวงยังทันได้ฮอดคือดอลลาร์นี่ล่ะนะครับผม เพิ่นให้มาชุดเดียวก็เลยลองเล่นเบิ่งนะครับ ปรากฏว่าบ่ออก หรือว่าสิเป็นนำดอลลาร์ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องนะครับ ปกติบ่ค่อยเล่นเลขปานใดนะครับ แต่เพิ่นให้มาชุดเดียวก็เลยลองเล่นเบิ่งนะครับผม มันออก 09 ซะเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เว้าหลายยายห่างแล้วนะครับผม FC หลายท่านอาจจะเข้าใจเนาะพี่น้องนะครับ เห็นหยังจังเว้าโดนแท้กะอยากทักทายพร้อมนะครับ ผู้ใดโชคดีในงวดวันที่ 1 กุมภานะครับ ก็แสดงความดีใจนำ ผู้ใดบ่ถืกนะครับ งวดนี้เอาใหม่นะครับผม มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของ ผอ.สั่งล็อกเลยพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเลยนะครับ นี่ครับผม ตัวเลขแนวทางของ ผอ. สั่งล็อกนะครับ พี่สาวเกาหลีส่งมาให้นะครับพี่น้อง ตามที่ได้คุยกันในแชทเลยเนาะพี่น้องนะครับผม 417 471 นะครับ 7117 4114 นะครับผม 1 มาแน่นอนนะครับ เพิ่นบอกจังซั่นพี่น้อง ตามที่เห็นเลยนะครับผม ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าพี่สาวเกาหลีเพิ่นเห็นว่าตัวเลขแนวทางก็บ่หลายคู่บ่หลายชุดพร้อมนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับกำลังโด่งดังเลย ผอ. สั่งล็อกนะครับ เลขสายในของเขาเจ้าพี่น้อง จังใดก็เบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ มักชอบจังใดจังค่อยเอาไปตัดสินใจในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็เบิ่งไว้หลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับ บ่ว่าจะมีหม่องใดดีหม่องใดเด็ดนะครับ ดอลลาร์ฮู้ก็จะตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับ ตามได้นะครับ ก็จะตามให้ทันทีนะครับ ตามบ่ได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางล็อกวงในล่างชุดเดียวล่างคู่เดียวนะครับผม ได้มามื้อใดสิลงให้มื้อนั้นพี่น้อง อย่าลืมรอติดตามรับชมกันเด้อนะครับผม งวดที่ผ่านมาก็เป็นที่น่าเสียดาย ย้ำกันอีกทีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพิ่นให้มา 60 แล้วเพิ่นบอกให้กลับหัวเป็น 90 นำนะครับ เลขชุดเดียวคู่เดียวเท่านั้น แล้วกันเน้นให้ล่าง ปรากฏว่าเลขออกนะครับ 09 พี่น้องนะครับผม หลายท่านอาจจะโชคดีนะครับ หลายท่านอาจจะบ่ถืกนะครับผม เป็นกับดวงเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม เอาแคปหน้าจอไปเลยนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางนะ ผอ. สั่งล็อกสายในนะครับผม วิ่ง 1 นะครับผม แล้วก็จับคู่ให้เป็นชุด 3 ตัว 417 471 ชุด 2 ตัว 7117 4114 พี่น้องนะครับ บ่หลายคู่บ่หลายชุดนะครับ เลขคันเฮ็ด กลับไปกลับมากะ 6 ประตูนะครับ กะ 6 คู่ 6 ชุด คันรวมเลขเบิ้ลนำกะ 9 คู่ 9 ชุดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม มักชอบจังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้กันอีกจักรอบนะครับผม สำหรับสำนักอื่นๆ นะครับ ที่ดอลลาร์ได้ลงไป คันผู้ใดยังทันได้เบิ่ง ยังทันได้ชมนะครับ ก็ฝากเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันเด้อพี่น้องนะครับ ฝากไว้อีกจักหนึ่งช่องทางนะครับ ช่องดอลลาร์ชาแนล เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เอาไว้เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจ เอาไว้เบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นๆ นะครับ มักชอบสำนักใดเลือกสำนักนั้นพี่น้อง หนึ่งสำนักหลักที่เราชอบนะครับผม แล้วก็ส่วนสำนักอื่นๆ เฮาก็เอามาเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขแนวทางที่ดอลลาร์ได้ลงไปแล้วก็หลายสำนักนะครับ บ่ว่าจะเป็นของปู่สำนักสงฆ์ แล้วก็ของช่างทำห้องน้ำนะครับ พี่น้อง พระครูบาวัดป่านะครับ ที่ดอลลาร์ได้ลงไปแล้วนะครับ ของพ่อช่างคม 6336 พี่น้องนะครับผม น่าติดตามนะครับ ได้หลายหม่องได้หลายบ่อนนะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ นะครับผม มื้อนี้นะครับก็ได้ตัวเลขแนวทางของ ผอ. สั่งล็อกสายในนะครับ มาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกัน พิจารณาไปนำกันนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ ทางพี่สาวเกาหลีนะครับผม ขอบพระคุณพี่สาวเกาหลีที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาให้กับดอลลาร์นะครับ บ่ว่าจะเป็นวิ่งบนล่างนะครับ ตัวเดียวนะครับ แล้วก็วิ่งบนอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ล็อกวงในนะครับ ล่าสุดชุดนี้นะครับ ผอ. สั่งล็อกสายใน เป็นของพี่สาวเกาหลีส่งมาให้ทั้งหมดพี่น้องนะครับ ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีพร้อมนะครับผม บ่ว่าจะเป็นสำนักใดนะครับ ที่เอามาให้พี่สาวเกาหลีนะครับ แล้วก็ส่งต่อมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม จังใดเฮาก็พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันนะครับผม แคปหน้าจอเลยนะครับ วิ่ง 1 นะครับผม ชุด 3 ตัว 417 471 นะครับผม แล้วก็ชุด 2 ตัว 71 17 1441 พี่น้องนะครับ พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจ มักบ่มักก็จั่งตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงสิมีเท่านี้ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับผม เฮงๆ รวยๆ นะครับ ตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ